สวัสดีครับผม เรียนเชิญพี่น้องทุกๆคนนะครับผมในชมรมเติมรักนะครับในวันศุกร์ที่ 22 ธันวาคมปี 2023 นี้เรียนเชิญพี่น้องทุกๆท่านนะครับผมมาร่วมกิจกรรมจับของขวัญแล้วก็กิจกรรมนันทนาการอื่นๆอีกมากมายในคริสตจักรเมืองบุรีรัมย์นะครับผมขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านครับขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ
นายเอกรวี บุญอาจ ชื่อเล่นโซ่ครับ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ พี่หนิงชวนมาครับ
สวัสดีครับ ผมนายกันดิตเสาทอง ชื่อเล่นชื่อทิวไผ่ครับ อายุ 16 ปี อยู่ในเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ พี่ออมสินชวนมาครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรณภา อรรถวิกุล ชื่อเล่นชื่อปิ่น อายุ 15 ค่ะ มาจากอำเภอสวายจีก จังหวัดบุรีรัมย์ บิวตี้ชวนมาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจุลิลักษณ์เดชกุลลำนะคะ ชื่อเล่นชื่อต่าย อายุ 34 ปี อยู่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เพื่อนอ้อนชวนมาค่ะ